الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรดประทานฮิดายะห์ให้กับเราและประทานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาให้กับเราเพื่อที่เรานั้นจะได้ ใช้ริสกีต่างๆและเนียมะต่างๆนั้น เพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรดประทานอัลกุรอานให้กับเราซึ่ง Allah นั้นได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าซึ่งอายะห์หนึ่งอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอุวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน วะมาวะลายะซีดุซอลิมีนอิลลาคอซารอ ซึ่งมีความหมายว่า และเราก็คืออัลลอฮ์นั้นได้ประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยนะครับ ประทานอัลกุรอานลงมาเพื่ออะไรเพื่อเป็นชิฟาอุนเพื่อเป็นยารักษา ยารักษาโรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งโรคในหัวใจเนี่ยนะครับเป็นยารักษาเพื่อที่เรานั้นจะได้มีสุขภาพมีพลานามัยที่ดีใน จิตใจของเรานะเป็นจิตใจที่สมบูรณ์แบบนะครับบริสุทธิ์จากสิ่งที่เป็นชิริกแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโรคภัยที่เป็นโรคภัยนะครับ แล้วก็ ชิฟาอุน ฟีฮิชิฟาอุนลิลมุอ์มินีน วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอุวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีนและเป็นความเมตตาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพี่น้อง อัลกุรอานเนี่ยเป็นความเมตตาถ้าเราปฏิบัติตามถ้าถ้าเราศึกษาความหมายของอัลกุรอานและเราปฏิบัติตามอัลกุรอานน่ะมันคือความเมตตาที่อัลเลาะห์ประทานให้กับบรรดาผู้ผู้ที่เป็นมุมินทั้งหลายแต่กระนั้นก็ตามนะครับวะลายะซีดุซอลิมีนอิลลาคอซารอกุรอานเนี่ยจะไม่เพิ่มพูนให้กับบรรดาผู้ที่อธรรมนะครับ ผู้ที่อธรรมก็คืออธรรมต่อตัวเองอธรรมต่ออัลลอฮ์นะครับ การที่ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ไม่ไม่อีมานต่ออัลลอฮ์ไม่ปฏิบัติตามอัลลอฮ์นั้นนั่นก็คือ อธรรมต่ออัลลอฮ์แล้วก็อธรรมต่อตัวเองก็คือ การที่เราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยเป็นการนำตัวเราเองน่ะไปสู่ไฟนรก พี่น้องนั่นคือการอธรรมนะครับที่เรานั้นกลั่นแกล้งตัวเราเองเราอธรรมตัวเราเองที่เรานั้นฝ่าฝืนอัลลอฮ์นะครับด้วยด้วยการเชื่อฟังชัยฏอนนะครับและแล้วบั้นปลายของเราก็จะไปสู่ไฟนรก ซึ่งเป็นสิ่งที่อัปยศอดสูมากนะครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก วะลายะซีดุลซอลิมีนอิลลาคอซารอนะครับคนที่อาธรรมเนี่ยกุรอานไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับเขาเลยนอกจากความขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์นั้นบอกกับเราในอัลกุรอานเนี่ยนะครับมากมายแล้วก็เป็นความจริงนะครับและผมอยากจะนำเอา บางส่วนของซูเราะห์อัรรูมนะครับซึ่งอัลลอฮ์บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมินอายาติฮิคอลกุสสมาวาติวัลอัรฎิ วัคติลาฟุอัลซินะติกุมวะอัลวานิกุม อินนะฟีซาลิกะละอายาติลิลอาลิมีน และจาก เครื่องหมายหนึ่งนะครับซึ่งเครื่องเครื่องหมายของอัลลอฮ์นั้นมีมากมายและส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องหมายก็คือการที่อัลลอฮ์นั้นได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายนะครับอัสสมาวาตชั้นฟ้าทั้งหลายซึ่งกาแล็กซี่นะมีอยู่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับที่นักดาราศาสตร์นั้นได้ค้นพบนะครับเป็นความยิ่งใหญ่นะครับอลังการยิ่งใหญ่มากแล้วก็แผ่นดินนะครับในแผ่นดินก็มี มีเครื่องหมายมากมายที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์วัคติลาฟุอัลซินะติกุมแล้วก็ ความ หลากหลายของภาษานะครับที่มันต่างกันภาษาจีนภาษาภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาอินเดียในอินเดียมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆภาษานะครับเพราะฉะนั้นภาษา ต่างๆเนี่ยนั่นคือเสียงที่ออกมาจากปากเนี่ยแต่มันบ่งบอกถึงแต่ละภาษาเป็นร้อยๆเป็นพันๆภาษาเนี่ยนั่นคืออะไรนั่นคือเครื่องหมายหนึ่งที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ วะอัลวานิกุมแล้วก็ความแตกต่างของผิวพรรณเนี่ยบางคนผิวดำเมี่ยมนะครับแล้วก็ แบบแอฟริกาเนี่ยนะครับแล้วก็คนบางคนสีผิวขาวบางคนผิวเหลืองบางคนผิวอะไรเนี่ยนั่นก็คืออะไร นั่นคือความสามารถอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็ ในสิ่งต่างๆที่บอกมาเนี่ยนะครับการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินแล้วก็ภาษาที่ต่างกันแล้วก็ผิวพรรณที่ต่างกันเนี่ยในในสิ่งนี้นั้นมันมีเครื่องหมายมากมายสำหรับผู้ที่รู้ผู้ที่รู้แล้วพี่น้อง ในในนี่คือส่วนหนึ่งในอายะหนึ่งของซูเราะห์อัรรูมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มินอายาตีวะมินอายาตีมากมายนะครับขอให้พี่น้องไปศึกษาเพิ่มเติมในซูเราะห์อัรรูมอายะที่ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ เอ่อนี่ต้องการที่จะบอกว่าเครื่องหมายของอัลลอฮ์นั้นนะมีอยู่มากมายในอัลกุรอานทำไมเราไม่ศึกษาเพื่อที่เรามันจะได้เป็นชีฟาเป็นความเมตตาเป็นเป็นยารักษาโรคให้กับเราแต่เราทิ้งในอัลกุรอานนี่คือกีมาหมายถึงคุณค่าคุณค่าค่านิยมที่เราจะต้องเอามาใช้ ที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมแท้จริงผู้ที่มีความมีเกียรติยิ่งในทัศนะของอัลลอฮ์คือผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ แต่ทีนี้ว่าและในในใน ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันแข่งกันที่หัวใจครับพี่น้องว่าใครจะยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากกว่าซึ่งความยำเกรงมันไม่ได้นอนอยู่ในหัวใจมันผลักดันมาสู่การปฏิบัติในการละทิ้งสิ่งที่ฮารอมและปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้นั่นคือนั่นคืออะไรนั่นคือถูกผลักดันมาจากความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซึ่งความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่มีใครมาอ้างได้ว่าฉันเป็นความยำเกรงระดับสูงระดับสิบระดับห้าระดับอะไรไม่มีใครมามานอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้แต่อัลลอฮ์บอกว่าในอีกอายะหนึ่งนะครับ วะอะละมูอิอละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบุนวะละฮวุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุมบัยนะกุม และก็โลกนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากการละเล่นและบันเทิงและความสวยงามที่เราเน้นถึงความสวยงามแต่ข้างในของความสวยงามน่ะเราไม่เน้นว่าความสวยงามนั้นมันอยู่ชั่วคราวและความตายจะมาถึงและหลังจากความตายนั้นคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมที่เราจะต้องไปสู่คุณจะสวยขนาดไหนจะคุณจะสวยยังไงก็ตามแต่คุณจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ความสวยงามเนี่ยนำไปสู่อัลลอฮ์ไหมหรือความสวยงามเนี่ยนำไปสู่การเหลิง เหลิงหลงตัวเองนะครับเพราะนั้นวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมแล้วก็การโอ้อวดกันในระหว่างสู่เจ้าสู่เจ้าซึ่งยิวนะครับก็ได้ผลิต Facebook เนี่ยที่มีเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เป็น เอ ไอ อะไรต่ออะไรนะครับซึ่ง Facebook เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงความโอ้อวดว่าใคร จะเอาอะไรลงไปใส่ใน Facebook ต้องการจะโชว์อะไรเอาไปใส่ใน Facebook นะครับซึ่งอัลลอฮ์ก็บอกแล้วว่าวะตะฟาคุรุนบัยนะกุม โลกนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากการและและการโอ้อวดกันในระหว่างสู่เจ้าในเมื่ออัลลอฮ์บอกกับเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องไม่ถูกหลอกไม่ไม่ไปเดินตามหลังมัน นี่คือความเมตตาสำหรับมุมินทั้งหลายวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีนแต่คนที่ไม่สนใจในอายะกุรอานเนี่ยก็ไม่มีการเพิ่มอะไรให้กับเขานอกจากคอซารอ ความขาดทุนเสียเวลาไปนั่งดู Facebook ว่าใครมาใครมาพอใจเราใครมาไลค์เรากี่เท่าไหร่แล้วใครดูเราเท่าไหร่แล้วเสียเวลาเอาเวลามานั่งอ่านกุรอานดีกว่าหนึ่งฮัรฟุนเนี่ยหนึ่งตัวอักษรได้สิบความดีแต่ชัยฏอนเนี่ยมันไม่ทิ้งครับมันสัญญาแล้วว่าฉันจะเอาลูกหลานอาดัมเนี่ยไปลงนรกมันก็เอาเทคโนโลยีสื่อออนไลน์มาให้เรานั้น แอปนู่นแอปนี่เอ่ออะไรเอ่ออินสตาแกรม Facebook ไลน์ WhatsApp อะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็ค้าขายที่เป็นสินค้าต่างๆนะครับเราเข้าไปดูกันเสียเวลาวันละเท่าไหร่เท่าไหร่เราไม่ได้ทำเพื่ออาคิเราะห์นี่คือสิ่งที่คอซ่ารอ เราเพราะว่าโลกดุนยาเนี่ยสัจธรรมก็คือความตายและสัจธรรมที่เราเข้าที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์น่ะก็คือเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ เมื่อเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์นั้นน่ะเราต้องเตรียมตัวว่าเราจะกลับไปหาจะเอาไปอะไรไปให้อัลลอฮ์เราเราทำความดีอะไรไว้บ้าง ผู้ที่เข้าสวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์นั้นบอกในอัลกุรอานว่าผู้ที่เข้าสวรรค์ก็คือว่า อุดคุลุลญันนะตะบิมากุนตุมตะมาลูนนะครับเข้าไปในสวรรค์อันเนื่องมาจากการปฏิบัติของท่านความดีต่างๆที่ท่านได้ปฏิบัติไว้ไม่ใช่ว่าด้วยความรู้ไม่ใช่เข้าสวรรค์ด้วยความรู้นะที่เอ่อที่ฟัตฟิตนะที่เอ่อพวกมุสตัชริกีน่ะหมายถึงว่าพวกที่ว่ารู้หมดเลยมุสตัชริกีนก็คือพวกฝรั่งเนี่ยที่ว่าเรียนกุรอานเรียนหะดีษรู้หมดเลยว่ากุรอานเป็นยังไงหะดีษเอ่ออัสบาบุนนุซูลเป็นยังไงอะไรรู้หมดแต่ไม่รู้เพื่อศรัทธานะรู้เพื่อที่จะมาดูว่าตรงไหนที่เป็นอิสลามที่เป็นช่องโหว่นะเอามาโจมตีเอามาใส่ใครเพราะนั้นพวกฝรั่งเนี่ยรู้กุรอานรู้หมดเพราะนั้นเรามุสลิมเนี่ยที่เรารู้แล้วเราเป็นระดับสูงสุดน่ะเป็นที่ที่พวกฝรั่งเนี่ยมันมามาตั้งคุณค่าค่านิยมให้เป็น นาอูซุบิลลาห์ผมไม่ได้ว่าใครนะครับด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ผู้อะไรต่อผู้นะครับนั่นคือละกอบที่ว่าบอกว่าโอ้โหนี่เป็นระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้นะ อัลลอฮ์ไม่ดูครับว่าเป็นท่านเป็นอะไรเนี่ยอัลลอฮ์ดูว่าตักวาแค่ไหนเพราะฉะนั้นมันให้เราเนี่ยเดินตามหลังว่าโอ้ยคุณจะต้องถ้าคุณได้เป็นด็อกเตอร์เนี่ยคุณจะเข้าไปสู่วงการสังคมได้อย่างดีคนเขาจะยอมรับท่านก็ไม่เป็นไรครับคนยอมรับท่านแต่ขอให้อัลลอฮ์รับท่านด้วย นะครับขอให้อัลลอฮ์รับท่านด้วย อาซาเบสิกเนี่ยนะครับก็คือการมาละหมาดมัสยิดห้าเวลาเนี่ยเป็นบ่งบอกถึงการที่ท่านมีท่านอัลลอฮ์บอกว่าแล้วก็เดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิเราะฮ์วะซะกะรัลลอฮะกะซีรอ แน่นอนในตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีแบบอย่างที่ดีสำหรับผู้ที่ ต้องการอัลลอฮ์และหวังจะพบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเป็นนั่นเป็นระดับนี้เป็นระดับนี้เป็นก็เป็นไปไม่เป็นไรแต่ว่าคุณเป็นแล้วเนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติตามกุรอานปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันมีงานเยอะฉันเป็นทำทำอะไรทำทำทำงานให้สังคมเยอะละหมาดไม่เป็นไรเราเป็นซุนนะห์นะฮะนี่ชัยฏอนมันมากระซิบชัยฏอนน่ะมันร้ายนะครับพี่น้อง เพราะนั้นความรู้น่ะมันเป็นเป็นฟิตนะห์ได้ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเพราะนั้นกุรอานบอกแล้วว่าวะตะฟาคุรุมบัยนะกุม นะครับว่ามันเป็นการโอ้อวดในระหว่างสู่เจ้าคุณจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะคุณจะมีความรู้อะไรก็เป็นไปแต่อย่าลืมนะครับว่าแบบอย่างที่ดีของคุณคือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ชัยฏอนมันมากระซิบกระซาบว่าโอ้ยฉันทำความทำเอ่อทำประโยชน์ให้สังคมเยอะแยะนี่เป็นสุนนะไม่เป็นไรทิ้งก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือชัยฏอนที่มันมันมากระซิบกระซาบนี่คือเป็นอาซาซีในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า บรรดาซอฮาบะห์บอกว่า ในในยุคของฉันเนี่ยคนที่ไม่มาละหมาดเนี่ยไม่มีใครมาไม่ไม่มามัสยิดหรอกนอกจากคนที่รู้กันว่ามุนาฟิกุล เป็นที่รู้กันว่าเขาคือมุนาฟิก เมื่อเรารู้เมื่อเราเรียนรู้คำพูดของท่านท่านบรรดาซอฮาบะห์แล้วเนี่ยเราตกใจเรากลัวเฮ้ย เราจะเป็นมุนาฟิกหรือเปล่าเนี่ยแต่คนแต่ว่า ฟิตนะห์เนี่ยมันบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรธรรมดาธรรมดาอัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงกับจะเผาบ้าน เพราะว่าคนไม่มามัสยิดอ่ะท่านอยากจะทำก็คือให้มาคนมีเป็นอิหม่ามแล้วเขาก็พาคนบรรดาซอฮาบะห์ไปบางคนเพื่อที่จะไปเผาบ้านคนที่ไม่มามัสยิดน่ะนั่นรุนแรงมาก แต่เราด้วยเทคโนโลยีด้วยค่านิยม วิชาการที่เป็นฟิตนะห์น่ะมันบอกว่าโอ้คุณต้องเป็นระดับนั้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 น แต่ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามท่านนบีนั้นน่ะมันไม่มีอะไรครับพี่น้องอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม เพราะนั้นอัลลอฮ์บอกว่าตะฟาฮุรุมบัยนะกุมนั่นคืออะไรสิ่งที่โลกนี้ไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากการละเล่นและบันเทิงและความสวยงามและการโอ้อวดในระหว่างสู่เจ้าเพราะนั้นพี่น้องในเมื่อเรามีกุรอานน่ะเราได้รับเราะห์มะตุลลิลมุมินีนเราเมื่อเราปฏิบัติตามกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์บอกไว้ว่าแล้วว่า ทุกนี่คือนี่คือธาตุแท้ของโลกดุนยาเพราะนั้นเราได้รับอานิสงส์ของอัลกุรอานเราได้รับความเมตตาของอัลกุรอานเราไม่ต้องเสียเวลาอยู่กับสิ่งเหล่านี้ความสวยงามการโอ้อวดเราทิ้งไปเลยเพราะเราบอกแล้วว่านี่คือธาตุแท้ของดุนยาเราเมื่อในเมื่อเราบอกเราแล้วนั่นคือรอห์มะห์แล้วเป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์บอกกับเราแล้วและเป็นชีฟาเป็นการเป็นการอะไรรักษาน้ำใจรักษาให้เราไม่ต้องไปโอ้อวดไม่ต้องไปดิ้นรนเพื่อชื่อเสียงเพื่ออะไรไม่ต้องไปดิ้นรนอยู่กับอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ความตักวาทำยังไงให้เรามีความตักวาทำยังไงให้เรา เราละหมาดคุชัวนี่คือก้าวแรกที่พี่น้องจะต้องพยายามนะครับญิฮาดกับจิตใจให้เรานั้นนะมีความคุชัวกับการการละหมาดทำยังไงให้เราคุชัวกับการละหมาดแล้วนั่นคือที่อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้ในซูเราะห์อัลมุมินูนกอดอัฟละฮัลมุมินูนบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นสำเร็จแล้ว อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมเริ่มต้นเลยอัลละของผู้ คุณลักษณะแรกของผู้ที่สำเร็จคืออัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนและบรรดาผู้ซึ่งนั่นก็คือบรรดาผู้ซึ่งเขามีความคุชัวในการละหมาดเขาตั้งใจให้การการละหมาดของเขาเนี่ยพี่น้องลุบก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการละหมาดคือจิตใจของเราอยู่กับอัลลอฮ์หรือเปล่าไม่ใช่การทำท่าการการละหมาดไม่ใช่ริยาบะห์ไม่ใช่การไม่ใช่การ ออกกำลังกายนะครับขึ้นก้นก้มเงยไม่ใช่นะครับพี่น้อง จิตใจเราเนี่ยทำยังไงให้จิตใจเราอยู่กับอัลลอฮ์นั่นแหละและแล้วแล้วเมื่อเราได้ทำตรงนั้นแล้วเราพยายามสู้กับจิตใจเราพยายามไม่นึกเรื่องดุนยาไม่นึกเรื่องนั้นไม่นึกเรื่องนี้ ให้เราอยู่กับอัลลอฮ์ให้เราอยู่กับอายะห์กุรอานที่เรากำลังอ่านน่ะนั่นแหละ การการละหมาดที่อัลลอฮ์บอกว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแล้วให้เรานั้นละหมาดนะพี่น้องเวลาเราละหมาดขอให้เราละหมาดแบบหวังผลไม่ใช่ละหมาดให้พ้นพ้น ละหมาดแล้วหวังผลด้วยว่าการละหมาดนั้นมามันจะเป็นส่วนที่ทำให้เรายับยั้งจากสิ่งที่เป็นฟะฮชาอิวัลมุนกัร ความเลวทรามความลวมลามกและสิ่งที่ชั่วช้าต่างๆนะครับเพราะนั้นขอให้เราละหมาดอะละหมาดแบบหวังผลไม่ใช่ละหมาดให้พ้นพ้นนะครับเพราะว่าอัลลอฮ์ยืนยันแล้วว่าผู้ที่สำเร็จคือผู้ที่การละหมาดของเขานั้นมีคุชัว นะครับเพราะนั้นทำยังไงให้เราจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นชาวสวรรค์ก็คือการละหมาดที่คุชัววัลลซีนะฮุมอานิลละกวีมุอริดูนและพี่น้องสังเกตนะครับว่า ลักษณะที่สองคือบรรดาผู้ซึ่งเขา หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ละวุนคือการไร้สาระ เพราะฉะนั้นพี่น้องตอนนี้ทุกวันนี้สิ่งที่ไร้สาระอยู่ในสื่อออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะแยะเลยด้วยเหตุนี้ถ้าเรานั้นนะครับพี่น้องถ้าเราและบรรดาอุลามะบางท่านเขาบอกว่าถ้าเราการเป็นอยู่ของเราในในอะไรในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยไม่หลีกเลี่ยงจากการละเล่นและบันเทิงไร้สาระต่างๆอยู่กับสื่อออนไลน์ดูหนังดูละครดูอะไรที่เป็นไร้สาระต่างๆเราจะไม่มีความสามารถที่จะละหมาดอย่างคุชัว นี่คือรหัสลับ รหัสลับที่เราจะ ถ้าเราต้องการที่จะละหมาดคุชัว พยายามหลีกห่างจากสิ่งที่ไร้สาระให้หมดเลยสิ่งไร้สาระต่างๆเพราะอัลลอฮ์ยืนยันในอายะนี้มีบรรดาอุลามะบางท่านบอกว่านั่นคือเคล็ดลับที่ว่าทำไมไม่เอาการ ซินาการรักษาสิ่งพึงสงวนเขาเป็นผู้ที่รักษาสิ่งพึงสงวน เขาเป็นผู้ที่ จ่ายซะกาตทำไมไม่เอาล่ะทำไมไม่เอามาพูดแต่มาพูดเรื่องอะไรวัลลซีนะฮุมอานิลละกวีมุอริดูนดูเหมือนกับไม่เป็นไรดูเหมือนกับไม่น่าไม่น่าจะสำคัญแต่มันสำคัญครับพี่น้องว่าชีวิตของเขาพฤติกรรมของเขานี่หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ไร้สาระเพราะอะไรพี่น้อง เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะอยู่ในนรกหรือสวรรค์เราจะเฮฮา เราเนี่ยจะเฮฮาปาร์ตี้ไปหรือว่าจะรื่นเริง ร่างกายเราจิตใจเราจะจะรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับการละเล่นการบันเทิงหรือว่าการกินหรือการอะไรทั้งหมดเนี่ย เรารู้หรือเปล่าว่าเราจะไปอยู่ในสวรรค์หรือนรกแล้วเราจะมีจิตใจจะมา มาสนุกกับโลกดุนยากันนั้นหรือเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่นะครับอยากจะฝากก่อนก่อนก่อนจะจบนะครับเอ่อขอฝากนะครับ หะดีษบทหนึ่งซึ่งอัลลอฮ์บอกไว้ในซูเราะห์อัลซอฟว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลิมาตะกูลูนะมาลาตัฟอะลูนโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเหตุใดสู่เจ้าจึงพูดในสิ่งไม่ไม่ที่ไม่ทำพูดและไม่ทำทำและไม่พูดอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น กะบุรมักตันอินดัลลอฮิอันตะกูลูมาลาตัฟอะลูนเป็นสิ่งที่มักตันน่าเกลียดที่สุดเลยในทัศนะของอัลลอฮ์นั้นก็คือผู้ที่พูดและไม่ทำ กะบุรมักตันอินดัลลอฮ์ในทัศนะของอัลลอฮ์อันตะกูลูมาลาตัฟอะลูนในการที่ท่านพูดแล้วไม่ทำเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้มากมายเนี่ยแต่ไม่ปฏิบัติชาวบ้านที่เขาไม่รู้อะไรเนี่ยเขามาละหมาดห้าเวลาแต่เราเป็นระดับไหนระดับไหนเราคิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือชัยฏอนนะครับพี่น้องที่มันอะไรมันกระซิบกระซาบเรานะอูซุบิลลาห์และในหะดีษบทหนึ่งนะครับ พี่น้องน่ากลัวมากอัลลอฮฺอักบัรเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นักนักนักวิชาการใดเนี่ยต้องสำรวจตัวเองเลยว่าเราพูดไปเนี่ยเราทำหรือเปล่าถ้าไม่ทำเนี่ยพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรผมเอาความความหมายเฉพาะความหมายนะครับที่มีหัวข้อว่าอุกูบะมันลัมยะมัลบิมายะมุรบิฮิวะยันฮาอันฮู เป็นการลงโทษสำหรับผู้ที่ ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เขาสั่งสั่งคนบอกคนให้ทำและตัวเองไม่ทำแล้วก็ห้ามคนว่าอย่าทำอย่าทำนะแต่ตัวเองทำเองนี่คืออุกูบะห์คืออะไรในวันเกียามะห์ท่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไร จะถูกคนคนหนึ่งจะถูกนำมาในวันเกียามะห์แล้วก็ถูกโยนลงไปในไฟนรกแล้วท้องของเขาเนี่ยลำไส้ของเขาเนี่ยจะทะลักออกมาเลยนะครับในนรกน่ะแล้วเขาก็จะเดินเวียนรอบอะไรเวียนรอบไส้ของเขาเนี่ยเหมือนกับที่ว่าเหมือนกับฮิมาร์เหมือนกับลาเนี่ยที่เดินเวียนรอบโม่เนี่ยรอบโม่สมัยก่อนที่เขาบดบดหรือว่าเอ่อเขาบดแป้งหรือว่าเขาเอาน้ำเข้านาเนี่ยเขาใช้ใช้ใช้ลาเดินหมุนรอบเนี่ยนะครับเพราะนั้น แล้วคนชาวนรกก็จะเดินจะมาหาเขาเนี่ยจะมารวมตัวกันที่เขาเนี่ยแล้วก็กล่าวว่าโอ้โอ้ฟูลานเอ้ฟูลานมาชานุกะเอ้ยคุณคนนั้นคนนี้อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับคุณอ่ะ ไม่ใช่คุณได้เคยสั่งเราเหรือว่าให้ทำความดีอ่ะแล้วคุณได้ห้ามฉันห้ามห้ามพวกเราเนี่ยชาวนรกบอกนะครับชาวนรกบอกกับคนเนี้ยว่าห้ามคุณนั้นเคยห้ามเราให้พ้นให้ให้ละทิ้งสิ่งที่เลวทรามเนี่ยสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ย เขา คนคนนี้ที่ไส้ทะลักเนี่ยเขาบอกว่าอะไรใช่ กุนตุอามุรุกุมบิลมารูฟวะลาอาตีฮิฉันได้เคยสั่งท่านให้ทำความดีแต่ฉันไม่ปฏิบัติวะอันฮากุมอานิลมุนกัรวะอาตีฮิและฉันได้ห้ามอย่าว่าอย่าทำสิ่งไม่ดีนะอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ฉันทำเสียเองอัลลอฮุอักบัรนี่เป็นความอัปยศที่พี่น้องบรรดาผู้ที่มีความรู้นะครับผู้ที่เป็นอุลามะทั้งหลายนั่นนะครับต้อง อ่านอายะนี้อ่านดุอาบทนี้แล้วน่ากลัวมากครับพี่น้องว่าเราสอนคนสอนตรงนู้นสอนตรงนี้เราเป็นนักวิชาการแต่เราไม่ปฏิบัติเราสอนให้คนทำความดีแต่เราไม่ปฏิบัติเราห้ามคนให้ให้พ้นจากความชั่วแต่เราทำเสียเองทำความชั่วนั้นเสียเองพอเพราะนั้นผมก็ฝากตัวผมเองแล้วแล้วก็แล้วก็นะครับแล้วก็พี่น้องที่มีความรู้ทั้งหลายบรรดาอุลามะทั้งหลายบรรดานักวิชาการทั้งหลายขอให้มูรอญะห์นะครับฮิซาบาตฮิซาบเอ่อมูรอญะห์หรือว่าเอ่อ เอ่อฮิซาบาตตัวเองนะครับว่า ต้องคิดตัวเองว่าที่เราสอนไปคนนั้นสอนคนนี้สอนคนนี้เราปฏิบัติหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องกลับมาสู่ซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าบรรดานักวิชาการมานมาซมัสยิดเนี่ยนะครับเหมือนกับที่บรรดาคนชาวบ้านตัดสินสารมานมาซจะมีพลังขนาดไหน ผมผมรู้สึกว่าภาคภูมิใจนะครับที่ญะมาอะห์บางญะมาอะห์น่ะเขาเน้นเรื่องมานมาซเราไม่ต้องไปพูดว่าเขาผิดอะไรคนทุกคนผิดหมดแหละไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่เขาเน้นให้มานมาซกันที่มัสยิดในขณะที่คนที่บอกว่าซุนนะห์ซะลาฟีซะลาฟีน่ะไม่มานมาซที่มัสยิดนะอูซุบิลลาห์ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับว่าให้มาคนที่เป็นอุลามะทั้งหลายเป็น เป็นระดับความรู้ทั้งหลายนะให้มานมาซที่มัสยิดและเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านนะครับขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เราให้เรามีความอีมานที่เข้มแข็งและมีความตักวาที่แท้จริงที่จะผลักดันเราไปสู่การทำความดีและขอพระองค์ทรงโปรดให้บรรดา มุสลิมนั้นกลับมาสู่ ศาสนาของอัลลอฮ์นะครับเพื่อที่เราจะกลับไปหาพระองค์เพราะโลกดุนยานั้นมันหนเดียวครับพี่น้องเมื่อพลาดไปแล้วกลับมาย้อนหลังมามาดุนยาไม่ได้แล้วมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมี มีมีความเข้าใจและมีอากีดะห์ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องพี่น้องพยายามเวลาจะพูดเรื่องศาสนานะอย่าไปพูดไกลๆพูดอากีดะห์ก่อนเมื่ออากีดะห์เมื่อคนรู้จักอัลลอฮ์แล้ว อัลลอฮ์ผมจะจบแล้วแต่จบไม่ได้โลกนี้ห่างไกลจากดวงอาทิตย์หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน กิโลเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบล้านพี่น้องไกลขนาดไหนอ่ะ แสดงว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่มาก แต่เรานะไม่กลัวอัลลอฮ์แสดงว่าจิตใจเราบอดเรามีความรู้ทุกอย่างเรามีเทคโนโลยีเรารู้จักเรารู้หมดว่าเทคโนโลยีโครโมโซมอะไรต่ออะไร ดี เอ็น เอ รู้หมดเลยแต่เราไม่กลัวอัลลอฮ์ แสดงหัวใจเราบอดพี่น้องเช็คหัวใจเราเช็คอีมานเราเช็คหัวใจว่าจะไปหาอัลลอฮ์อย่างไรเรารู้เรามั่นใจในสวรรค์มั่นใจในนรกแค่ไหนขอให้เราเช็คอีมานของเราว่าอีมานของเราขนาดไหนเทคโนโลยีก้าวล้ำไปมากแล้วแต่เราไม่รู้จักอัลลอฮ์เราไม่กลัวอัลลอฮ์แสดงว่าจิตใจเราบอดพี่น้องจิตใจเราแข็งกระด้างเมื่อเราทำความผิดแล้วเราเกิดจุดจุดดำในหัวใจและเรารักดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ดังนั้น ถึงแม้เราจะรู้ว่ายิ่งใหญ่จักรวาลยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่เราไม่กลัวอัลลอฮ์พี่น้องนี่คือสิ่งที่เราจะต้องกลับมาหาจิตใจเราแล้วก็รักษาจิตใจเราเพราะมันเป็นก้อนเนื้อก้อนหนึ่งถ้ามันดีร่างกายพฤติกรรมของเราก็จะดีนะครับเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เราให้เราเป็นผู้ที่มีอีมานและวันรอมฎอนใกล้จะมาแล้ว เราจะมาต้องมารักษาจิตใจให้แท้จริงนะพี่น้องเมื่อเมื่อความตักวามาแล้วเนี่ยเดือนแห่งความตักวามาแล้วเนี่ยเราต้องตักวาให้แท้จริงและออกจากเดือนรอมฎอนเนี่ยต้องตักวาอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าเดือนแห่งความตักวามาละหมาดที่มัสยิดกันนะครับพอพ้นพ้นมัสยิดแล้วพ้นรอมฎอนแล้วหายไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราเราไม่ใช่ อยู่กับอัลลอฮ์อย่างนี้เราต้องเกรงกลัวอัลลอฮ์ตลอดร้อยปีทั้งชีวิตของเราไม่ใช่เดือนรอมฎอนมามามัสยิดกันพอหมดรอมฎอนหายหมดแล้วไม่ใช่อย่างนั้นมันเล่นกับอัลลอฮ์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรามีความอีมานและก็มีความตักวาอย่างแท้จริงอากูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม